สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ฉันได้ไปร้านเอเชียมาจ้ะก็เลยได้ของมาหลายอย่างจะเอามาให้ดูเนาะจ้ะเนาะ พอดีผ่านไปเอารถลูกไปซ่อมจ้ะ <laughs> เนาะ ฉันจะไม่ค่อยได้ไปซื้อของไทยจ้ะของกินน่ะเนาะ เพราะว่าบ้านฉันมันอยู่เมืองน้อยๆจ้ะ ก็เลยไม่ได้ ซื้อบ่อยเนาะก็จะซื้อมา ไว้หลายๆจ้ะ แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ได้พักมาเนาะเพราะว่าร้านเขา วันศุกร์แล้วน่ะของมันก็ไม่มีเนาะพวกของแช่แข็งก็ตู้ว่างมากเลยพี่น้อง เนาะซื้อมาหมดนี่ก็100 กว่ายูโรจ้ะ เดี๋ยวฉัน เอาให้ดูเนาะจ้ะเนาะว่ามีอะไรมั่ง ก่อนอื่นก็บอกก่อนจะไม่ได้มาอวดมาอะไรเนาะจ้ะเนาะมาเล่าให้ฟังว่า เอามาให้ดูว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยของกินมันเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าแล้วมันมีขาย หรือเปล่า <laughs> เนาะ เวลาเรากลับไทยเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องก็หวงเอาไอ้นั่นไอ้นี่มาให้ว่าเรามาอยู่เมืองนอกไม่ได้กินเหมือนอยู่บ้านเนาะเราเกิดบ้านไหนเราก็กินของแถวบ้านนั่นแหละเขตไหนก็เขตนั่นแหละเนาะ อาหาร บ้านเราเนาะ จ้ะ มาอยู่นี่เราก็มาดัดแปลงอาหารของฝรั่งเป็นอาหารไทยเนาะ ที่นี่ก็จะได้ไปร้านไทยบางทีของก็หมดจ้ะ เนาะ เราลุงก็กลับมาคราวที่แล้วก็ฉันที่ไปไทยเนาะที่กลับมาก็ไม่ได้ของมาจ้ะเพราะว่าลุงมาแบบกระทันหันเนาะ ฉันก็ว่าเดี๋ยวลุงก็มาเลยไม่ซื้ออะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมั่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ข้าวจ้ะข้าวหอมมะลิแต่ว่าเป็นข้าวฮักจ้ะ ข้าวฮักมันจะถูกกว่าข้าวเม็ดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ข้าวเม็ดก็ มันแพง แล้วมันก็สวยแต่นี่ฮักก็กินได้ก็หอมมันก็สวยเหมือนกันจ้ะเนาะ เนี่ย44 ยูโร 90ขาดอยู่เส้นหนึ่งจะ50 ยูโรเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวก็4 กิโลครึ่ง 15 ยูโร 60 เซนต์ ข้าวเหนียวลูกชอบจ้ะลูกชอบกินข้าวเหนียวลูกครึ่งอ่ะชอบกินข้าวเหนียวอยู่แล้วเนาะ ลูกครึ่งนี่ชอบมากข้าวเหนียวน่ะ <laughs> จ้าเดี๋ยวมาดูกัน ข้าวเหนียวให้ดูแล้วเนาะ ก็ น้ำยาขนมจีนจ้ะ ซื้อมาแบบเวลาเราหิวเรารีบเนาะ ทำด่วนๆจ้ะ น้ำยาขนมจีนแล้วก็ได้ แกงเคอรี่จ้ะ แกงเคอรี่ เนาะแล้วก็ได้ แกง มัสมั่นจ้ะคล้ายๆกันเนาะเคอรี่ก็มัสมั่น คล้ายๆกันจ้ะ เนาะแป้งโกกิ บอกยี่ห้อด้วย <laughs> แป้งทอดกรอบเอามาไว้ทอดมันกินพี่น้อง สาคู สาคูฉันมีสีขาวอยู่แต่โอลิอยากได้เม็ดสีนี่ เนาะ เขาไม่เขียนราคาไว้เท่าไหร่ เนาะปลาสามรสจ้ะ99 เซน พวกนี้ก็ซองละ เนี่ยซองละ70 เซนเนาะแบบนี้ซองละ70 เซนจ้ะ79 เซนอยู่ประมาณนี้เนาะ แป้งฉันก็ ไม่ได้เอาแว่นไปแล้วฉันก็หยิบมาเลยมัน คือแป้งอะไรลูกบอกให้ซื้อแป้งข้าวเหนียวโอลีอยากกิน โอลีอยากกิน แป้งอะไรฮะ แป้งข้าวเจ้าพี่น้อง เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวฉันเหลืออยู่แค่ครึ่งถุงเนาะ โอลีอยากกินบัวลอยจ้ะ บัวลอยทำหลายๆสีว่ะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มี แป้งไม่บอกราคาจ้ะ นี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะเส้นเฝอเนาะ2 ยูโร 30แล้วก็มี เส้นขนมจีนจ้ะเนี่ยพี่น้องถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่เมืองนอก จะซื้อ เส้นขนมจีนแบบไหนนี่จ้ะยี่ห้อนี่ก็ดีจ้ะ อยู่เยอรมันเนาะ จ้ะ ยูโร 95 เซนจ้ะฉันได้มา3 ถุง เนาะ ได้มา3 ถุง แล้วก็ บะหมี่เกาหลีเผ็ดคูณ2จ้ะ2 ห่อ2 ซองเนาะ ไม่ต้องบอกราคาจ้ะ <laughs> มีไว้ถุงหน่อย เนาะเส้นหมี่99 เซน แล้วก็มี แผ่นปอเปี๊ยะลูกชอบ ปลาทูจ้ะปลาทูแพงแพงถ้าเป็นเงินโอลีบอกว่า180ถ้าเป็นเงินไทย <laughs> เอามาทอดโอลีชอบแต่ว่าท้องก็ไม่เห็นจะอ้วนเนาะหน้าก็ไม่งอคงไม่มันหรอกเนาะ <laughs> จ้ะ แล้วก็ จ้ะ ขวดละ น้ำมันหอยขวดละ3 ยูโร 9 เซนต์ น้ำปลา ขวดละยูโร 95 เซนต์ น้ำปลาร้าจ้ะฉันนี่ ซื้อขวดน้อยมาคราวที่แล้วฉันซื้อขวดใหญ่มาแล้วฉันกินไม่หมดสักทีจ้ะ เนาะ เพราะว่าฉันก็ซื้อปลาร้าฝรั่งมากินด้วยนะเนาะ2 ยูโร 40 เซนต์จ้ะขวดน้อย นี่น้ำปลาร้าจ้ะบอกไว้เนาะเผื่ออยากใครอยากซื้อเนาะจ้ะเนาะเผื่อพี่น้องอยากไปซื้อจ้ะ ยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์บอกยี่ห้อพร้อม <laughs> โอลีได้ โออิชิมา4 ขวด ฉันน่ะ ของที่ฉันจะไปซื้อฉันก็ซื้อได้ไม่ครบ ฉันหาไม่เห็นเพราะว่าร้านนี้ฉันไม่ค่อยไปนานๆไปที่เนาะฉันจะไปซื้อของร้านนี้แต่ตรง แต่ที่ว่าทำไมนะ ร้านที่ฉันเคยไปซื้อประจำไม่มีแต่ร้านนี้มีนะฉันเคยไปซื้อแต่เขาของเขาอย่างนั้นที่นี่วันนี้เลยไปซื้อหลายแต่หาไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน ผงนัวก็ซื้อจากผงนัว ผงนัว ไม่รู้อะอะไรติดนะ นี่ กะทิจ้ะอยู่นี่กินกะทิกล่องจ้ะเนาะ มะพร้าวเป็นลูกเราไม่กล้าซื้อดอกพี่น้องซื้อมาแล้วมันเน่าพาต้องมาพาอีก เนาะ เท่าไหร่นี่ ไม่รู้อะไรติดมา กะทิจากกระป๋องละยูโร 69จ้ะไม่รู้ราคาเท่ากันหรือเปล่าคนละยี่ห้อ อ๋ออันนี้จะแพงกว่าจ้ะ มีสงสัยมาจากฮอลแลนด์เนาะ มาจากเนเธอร์แลนด์แน่เลย มาจากเมืองไทยเหมือนกัน <laughs> จ้ะ แล้วก็นี่แหละจ้ะ ได้มาหลายอยู่เนาะ ได้มาหลายอยู่ นี่ก็ปกติซื้อมาจากไทยเนาะ ที่นี่ ไม่ได้ซื้อลุงมากระทันหันโผดเลยไม่ได้ซื้อมาก็เลยมาซื้อร้านนี้เนาะ จ้ะ ได้มาหลายอย่างอยู่แต่ผักไม่ได้พี่น้อง คนหลายหลายแล้วก็ผักเขาก็ช่องผักเขาน่ะว่างว่างไม่ค่อยมีฉันก็เลยว่าว่าไม่ซื้อดอกว่ะ เลยไม่ซื้อผักเลยไม่ได้กินผักไทยเลยเนาะอดเลยไปที่นี่ไม่ได้ผักไทยมองหามะเขือก็ไม่มีนะพี่น้อง โอเคจ้ะ นี่จ้ะ ของที่ฉันได้มาเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียว 4.5 กิโล ข้าวเจ้า ฉันว่า18 กิโลไป เนาะขาดอยู่เส้นหนึ่งจะพอ50 ยูโร เนาะแล้วก็ได้บะหมี่เผ็ด เนาะหลายๆอย่าง เนาะนี่หลานบอกว่าป้าเมียน หลานบอกว่าป้าเมียนมาทอดปลาทูให้โอลิกินด้วย พอเขาได้ปลาทูเขาบอกให้ป้าเมียนมาทอด เนาะเขาไปไทยแล้วป้าเมียน ทอดปลาทูให้เขากินอร่อย จ้า จ้า ไปซื้อของ ร้านเอเชียกลับมาแล้วก็ไปซื้อของใช้ พวกผักผลไม้ของกินอะไรหมูอะไรไก่เนาะของ ที่เยอรมันด้วยรวมกัน ก็300กว่าจ้ะวันนี้เนาะไปช้อปปิ้งของกิน300กว่ายูโรจ้ะ เนาะจ้ะเนาะไม่ถือว่า มาขี้อวดเนาะจ้ะเนาะคนเยอรมันเขาซื้ออย่างงี้จ้ะเขาซื้อของเก็บไว้อย่างงี้ของเขาเนาะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาอธิบายให้ฟังจ้ะถ้าไม่เข้าใจ เนาะจ้ะเนาะ โอเคคลิปนี้ไว้ตามนี้ละจ้ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ คลิปต่อไป ฝากช่องฝาก กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะ สวัสดีจ้า